ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็สำหรับน้องคนไหนนะครับ ที่สอบถามเข้ามานะว่า เฮ้ยพี่ครับพี่ครับทำ speedrun ให้ดูหน่อยครับ <laughs> อยากเล่นอยากเล่นนะครับ ก็สำหรับน้องที่ขอ speedrun ผมมานะครับ ก็วันนี้มันทำง่ายนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะยามดึกนะครับ เอาไว้ดู เพื่อจะทำตามนะ ถ้าเกิดยังเล่นไม่ครบนะครับลองเอาไปทำเล่นได้นะครับ ก็วันนี้ speedrun มันง่ายนะครับ มันใช้แค่โกเซนนะครับ speed เร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ critical ร้อยแค่นั้นพอนะครับ ก็ที่ใส่ก็เป็น Attack Attack แล้วก็ cri นะครับ แต่ก็ประมาณเนี้ยนะ cri damage หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับคือ speed มันต้องเร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โอเค ถามว่าทำไมวันนี้มันง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีตัวของสกิล iba เอส พี นะครับ A skill เนี้ยนะครับ ที่เมื่อสร้างความเสียหาย Critical Damage นะครับ มันจะให้โบนัสความเสียหายจริงนะครับ ให้กับความเสียหายที่เราทำได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเวอร์วังมากนะครับ โอเค speedrun เล่นไงนะครับ ก็เออลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทำไมต้องเร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าตัว iba เอส พี มันเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เราก็เลยต้องเร็วกว่ามันแค่นั้นเองนะครับ speedrun ก็ง่ายๆนะครับ โกเซนหนึ่งตัวนะครับ ลูกไฟหนึ่งตัวจบ โอเคนะครับ speedrun วันนี้มันก็ประมาณเนี้ยนะ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับว่าแนวทาง speedrun มันเป็นยังไงนะครับ